ทรายคำแฟมิลี่ มาถ่ายรูปไอ้นี่ให้ดูต้มจืดมะระใส่หมูเด้งนะคะ ปกติเขาจะใส่หมูสับ ใส่กระดูกหมู แต่เราใส่หมูเด้ง อร่อยเหมือนเดิม ดูหน้าตาคนทำนะคะ สวย สวยสุดๆ จะส่ง ข้าวมันไก่โอชิ ทรายคำแฟมิลี่มาชวนทำ ทำให้ดูค่ะ นะเดี๋ยวโอ้โห น่ากินใช่ไหมคะ ว้าว ว้าว อร่อยสุดๆ มีการมีงานทำหม้อนี้ครบ
เดี๋ยวแต่อย่าหม้อมา เออหอดยังมัน
ตอนนี้ก็เป็นการชิมแล้วนะคะ หวัดหวัด <laughs> หวัด ชิมแล้วนะคะ อืม ลอยไหมคะลอยไหมคะ <laughs>
เลยค่ะสุดยอดเลยค่ะ
โอเค <laughs>